สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ไป มื้อเช้านี่ไป เบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายอยู่แต่ก็บ่ลงมันบ่เป็นตาเบิ่งครับพี่น้องมันมันบ่ได้ป่า เบิ่งมันก็บ่มันบ่ม่วนเลยมาตามติดชีวิต คนเลี้ยงควายพี่น้อง คนเลี้ยงควายถ้าเบิ่งเด้อ สิสวยสิงามส่ำใดคนเลี้ยงควายมื้อนี้ เจ้าของฟาร์มควายเลยแหละพี่น้องเนี่ยควายกำลังมาเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องนี่ เนี่ยหมู่ควาย กำลังมาเลย กำลังย่างมาย่อยย่อยย่อยมาอยู่ เพิ่นเป็นเจ๊ได้พี่น้องเอ้ย เจ้าของฟาร์มควายได้ ขายออกแน่แล้วยังเหลือบ่หลาย <coughs> นั่งอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยลมเย็นเอ้ย ปิตานอนคัก ลมเย็น นี่พี่น้อง ทุ่งนา ไปทางนี้กับป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยป่าหน่อไม้ มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ ตอนนี้นั่งอยู่เถียงนา อืม งูควาย มาแล้วมาแล้วเจ้าของควายมาแล้วพี่น้อง
นี่ก็ที่นอนเพิ่นนะ
บ่รู้ บ่รู้แต่คู่มือมันบ่มีแม่นดอก
อืม
แสดงว่านอนเมื่อคืนนี่มั้ง
โอ้ตัวนี้บอก
บ่แม่นมันก็ถามอยู่
มึงถ่ายกูเถอะ
<laughs> ตามติดชีวิตเลี้ยงควาย นี่สัน เอาเศร้าเมื่อยซะก่อน
ตามกูกูเตอ กูแห้งเมื่อยอยู่
ทำซีรีส์ เจ้าของฟาร์ม
เขาให้เจอเขามาถ่ายงาน
ไถนาได้
ไปเงี้ยกับแบบนี้
ฮะ อันนี้เขาไถนา
ไม่ใส่แล้วมานอนนี่วะ
จังแล้ว มาเขาก็ถาม
เรื่องอะไรถาม
เขาบักมันไปเมื่อกี้นี่แหละ
บักยา
อืม
แล้วมีไข่มีอย่างไรไหมครับ
มีของกิน นะพี่น้อง เบิ่งควาย เป็นเส้นเป็นสาย ขายมันนี่เงินหลายล้านได้นี่พี่น้อง
มันบอกอ้วน
ฮะ
ควายมันบอกอ้วนอะไรแหละ
มันหญ้ามันอึดจากอึดหญ้า
เนี่ยเนี่ย
เออเราบ่หยุดเราย่างเลยบ่หาและหาเล่ม
อืมพูดอะไรเราไปย่างไปพูดอะไร กูย่างตามเดี๋ยวสิตายก่อน
ดีแล้วมันจังแข็งแรงเห็นที่มันบ่ติดโควิดเมื่อกี้นี่ฮะ หมู่ในวงติดหมด <laughs> บ่ติดผู้เดียว
บติดได้
เออ
อยู่งานก็ยังบติดนะยายก็ยังบติดนะ
เออ ได้แต่บักนั่นผู้เดียว
นั่นอีแมมป้าย
เออ บักปลายบ่ติด
บักป้ายติดอยู่โคราช
บ่
มาใหม่ล่าสุดนี่กัน อีป้องติดนี่ตอนนี้ฮะอีป้อง อีมุยเล่นไพ่ลำเดียวติด
ตอนนี้
เออ <laughs> อีนัทยังเสี่ยงอยู่อีอีฟก็ยังเสี่ยงอยู่
อืม
กูกูบริไปน้ำเขา งวดนี้บริไปเล่น
<laughs>
ยายจออยู่คนนึง
เออ
มันบ่มีน้ำถ้ามีน้ำมันก็อยู่หวย
สายสายห้วยบ่อมันไปทางใดนี่น้อง
ก็ได้ได้กับ
ป้าไผ่นี่แม่นเหรอ
อืมกับป่าไผ่เป็นเมื่อไหร่ก็ตามป่าไผ่
โอ้เห็นหม่องตึกกระดุงสิเป็นตาได้อยู่บ่น้อง ตอนนี้มันมีน้ำฮือบ่ในห้วย
น้ำไหลขึ้นไปทางนี้
บ่
บ่ได้แห้งขึ้นแต่เก่าเฮ้ย บ่ได้ขาดบ่มขาดว่างขึ้นแต่สมัยแต่ก่อนได้ ถ้าขาดก็คือขาดนาผมนาเขาจะโดนผมต้องต้นแสงใหญ่ๆเห็นบ่ต้นนี้
อืม
สร้างหมาเลียนะ
เออ
ที่เขาเคยเลี้ยงไข่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่มันสร้างบ่อบ่อน้ำบ่อเลียนะ
อืม
แต่มันบ่ขาดแล้วแหละ เพราะน้ำมันเต็มนึงเนาะ
มาแปลงหม่องตึกกระดุ้งยามฝนใหม่ๆหั่นน่ะ นำหมู่นี่ จักว่าได้เด้นี่ ยามป่าขึ้น มันต้องได้แหละ
เออ มองตัวนี่เด้เดี๋ยวที่เขาคุด มองตัวที่เราว่าใครอะไรอย่างว่า กุญแจรถตัวเฮียนะ
โอ้เออเออแม่น
ของ
ได้เด้อหั่น
เขาขุดลอกลงไปถึงห้วยบ่อ
บ่
เออ
เขาลอกแล้วบ่นำนี่
อืมเขาลอกเลยทางใต้ต้องขี่ลงไปนี่ต้องขี่ไปทางนี้นี่ลงไปห้วยผูกมองเขา มองเขาไปเบิ่งอันนั้นนะเบิ่งเขาตอนเขาตึกกับอีแมนตึกนะปากบ่อต้นนะ
อือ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 
เขาขุดลงไปหมดแล้ว
เออ
แต่มันบอกมีมองตึกแต่เขาต้องไปแป้งมองนะปลาห้วยบ่อขึ้นครับ
ไปแปลงเอาหม่องหม่องน้ำข้างก็ไผ่ก็ผางน้ำข้างพุ่มข้างหยัง
มันมีกอไผ่แล้วอยู่ห้าท่าน
เขาออกหมด
อืม แต่มันมีแต่หนามมันยังมันไม่มีแต่สักอันนั้นเลยฮะต้องไปแป้งมองมัน
โอ้ย
ถ้าปลาขึ้นคักเลยฮะปลากดขึ้นเนาะ
กูอันนั้นไว้อยู่ได้ ซื้อคันซื้อขาไว้อยู่
ซื้อไปบริกุตึกนะ มันหักหรอกของกูก็ยังซื้อนำเขามาร้อยหนึ่ง ซื้อแต่ขามาร้อยหนึ่งอยู่หันอยู่งานท่านตากย้อนไว้ย้อนได้ หิ้งเงินนะนะฮะ
อืม
กระดุมเงินที่เขาไปซื้อมาแต่พานสามสามเซนกับอย่างกับอันเซนครึ่งข้างกลางฮะ
อืม สองเส้นหันยังอยู่อยู่เงิน
ประเดี๋ยวกินกับบะหมี่แล้วนะ
ว่าสิไปลงน้ำของน้ำเขา
ได้ป่แม่นบ่
เขาได้อยู่ได้ช่วงนี้หันบ่ได้ช่วงนี้หัน มื้อเช้านี่ก็ไปไปถ่ายหันมันหักมันหักบ่ได้มันบ่ถือเลย บ่ได้ ถ่าย ถ่ายอยู่หันมันบ่ได้เลยเลยบ่ลงบ่อันนั้น
ถ่ายอีแหลมฮะ
โอ้ย
สมทั้งทั้งหมดเลย
เฮ้ย ก็ยังหัวเนี่ย ก็ด่ามือบานนี่ตะแรง
เออ เจะเลี้ยงควายบ่
เออก็เห็นตาดอมมานอนอยู่เถียงอันนั้นตาดอมมานอนอยู่เถียงตาหมูน การบอกหันคือบ่ไล่แม่กับลูกหันมานอนอยู่พี่
ว้าว อย่าขอโทษ
บ่าวเดี๋ยวเป็นเลยยัง
ค่อยบริติดน้องเขาเจ้าไอ้ขี้ไม่ถูกหรอก
เหรอติดน้ำไผ่
น้ำไม่
เหรอ ติดน้ำแม่เตอ เลย
เป็นยามดีๆแล้วถึงขั้นงานแต่ง
งานแต่งมือใด
วันที่หกเจ็ด
หกเจ็ด อ๋อ
เขาบอกเช็ดมือออกจากเฮือนใดเขาบอก
เนาะ แต่งก็สิบ่เป็นอีกบ่ตามบัดนี้
ฮะ
งานแต่งสิบ่เป็นอีกบ่ตา
ใครสิเป็น มีแต่คนเป็นแล้วนี่
มีคนเป็นแล้ววะ ตาดอแล้วยังบ่เป็น
เออเหลือแตะโด
ตาดอบอกตัวก็บ่บอกเราว่าซั่นบ่ต้องมาดอกเนาะมันเป็นน้ำเดียวซะให้มันแล้วซะวันนี้
ต้องแข็งแรงนะแต่เราเล่าข่าวเยอะ
เราข่าวเยอะ <laughs> ตะเวียงเราข่าวเยอะยังเป็นเนาะ
เออเราอะไรแข็งเป้งที่สุดเนาะ
เออกินซุมื้อยังเป็นเนาะ
ไม่ไหวเลย
มีอาการเหนื่อยไหม
อืม นี่แค่ตอนตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ค่ะที่นี่แหละ
ได้เจ็บคอของพอ
เขาให้ยาอย่างยาพารา
ยังยังจิ๋วเอาให้อยู่
เอาใส่
อนามัย
อนามัยกับมีแต่ยาพารากับยาหมักแว้งกับอันยาแก้อักเสบอะไรก็นั่นนะก็ยาแก้ไออะไร
อืม อืม
กับแม่ตัวกันอันอันแม่ตัวได้ยาอย่างไรจ๊ะ
ตกเม็ด
อ๋อได้ยาเก้าเม็ด
ยา หลายเม็ดอยู่แต่มื้อหนึ่งกินเก้าเม็ด
บอกเอายาฆ่าเชื้อนะฮะ ยาฆ่าเชื้อโควิดนะฮะ
ว่ามันแล้วแต่คนนี่เนาะ
ไม่ อืม มันคนแก่แล้วเนาะมันจะยาหลายเนาะ
คนที่เป็นโรคไม่ได้ยา
มีมีโรคประจำตัวของบ่เขาจะให้ยามา
เดี๋ยวนี้ขวดอยู่ไหน
นี่นะ หน้าดงพี่ ควายมึงเดี๋ยวสามมันไผ่เลี้ยงสัน
อายุ
อืม โอเคแค่นี้แหละสเต็กขนมอีกแล้วมีกับข้าวกับน้ำกินอยู่บ่
มีอยู่
บ่
โอเคจ้า
มันเป็นโควิด เป็นอะไรล่ะ ติดโควิด เป็นชีวิตประจำวัน เนาะ
เป็นโรค
มันเป็น
<coughs> เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
เป็นโรค โรคประจำถิ่นแล้ว น่ากลัวมันก็บ่น่ากลัวแล้วเขาฉีดยาแล้ว
อืม
ว่าจะไปโดสเข็มสามอยู่นั่นน่ะ
กูสามแล้ว
ก็ฉีด
สามสองเข็มมัน เอสตาสองเข็มและเข็มสามกะโมเดอร์นา กันไปสามมันก็สิไฟเซอร์ตัวแบบนี้
เออซูโนแวคซูโนแวคแล้วก็แอสตราแอสตราแล้วก็ไฟเซอร์แล้ว แต่การฉีดยาแก้กันบาดอะไรการฉีดยานั้นละหวานฉีดยาไข้หวัดใหญ่แล้ว เมื่อฉีดเมื่อเดือนที่แล้วนี่มันสิมันจะฉีดได้หรือเปล่า
ได้แล้วมั้ง
แต่ใบนั้นมันก็ให้มาแล้วนะ มันไม่ได้ไปฉีดเพราะว่า มันมีไผ่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ
คือบ่ไปสีดแต่ละไปสีดแต่ละจักมื้อ
สิไปอยู่อาจารย์ก่อนสิไป ให้เขามาเลี้ยง
ปะให้มันนั่นหลาย ปิดมาแล้วยาก อุกอ่างน้ำกระเทยมีหั่นมากระทุน
เอาไม่ยิงมวยยิงมวยเนาะ จะให้ในใดเนาะ ชีวิตของฉันเนาะฉันก็ต้องมีหมดทุกอย่างค่ะ ไว้ยิงผู้ชาย
เออ
มาไม่ให้ผู้ชายยิง
ยิงให้มันขาหักบ่
ยิงมาขาหักก็ยังเอามัน
ยิงให้มันขาหักแล้วอาจจะเอามันไปปัวบัดนี้
เออ เป็นผัวเอามาเป็นผัว
<coughs> เอาเสียงกบนั่น ตะกี้ โอ้ย จะได้ซื้อปืนอันไผ่บุ อยู่บ้านสะพัง ลูกกูบ่มีผู้เอาดอกสูเอ้ยยันได้ซื้อปืนให้มันอยู่ กับม้า ก็จะว่า เฮาพอเด็กน้อยเฮาบ่รู้จักเนาะตะกี้
อืม
เป็นเตอยังซื้อปืนซื้อม้าให้ ก็ซื้อม้าไว้ขี่แหละซื้อปืนไว้ยิง ยิงพี่เตอไปยิงขาผู้ชาย <laughs> ให้มันขาหักแล้วก็มาปัวเอาเลยค่ะเจ้า
อืม
จังเอาเป็นผัวเลยค่ะเจ้า
อืม คักเลยจังเลย
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะ
<laughs>
เฮ้ยสูบบุหรี่ได้ป่ะเนี่ย
เอาล่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อตามติดชีวิต เจ๊ เลี้ยงควายเจ๊ฟาร์ม ควายนะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน <laughs> อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงนะครับเด้อซอยๆกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีให้แน่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮันดีเออเอาเดี๋ยวต่อ